มันประหลาดยิ่งนัก ทั้งที่เรารักตัวเอง แต่ทำไมเราไม่สนใจตัวเอง เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านธรรมะบทความสั้นของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ จุดตั้งต้นของการปฏิบัติ ต้องรู้สึกตัวให้ได้ก่อน ถ้าไม่รู้สึกตัวปฏิบัติไม่ได้จริงๆ ได้อย่างมากก็แค่สมาธิ ชนิดสงบอยู่เฉยๆ เผลอๆ เพลินๆ ความรู้สึกตัวเป็นธรรมะสำคัญ ขนาดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านไม่เห็นธรรมะอะไรสำคัญเท่าความรู้สึกตัวเลย ในการที่จะเอาชนะกิเลส มันประหลาด เราทุกคนรักตัวเองที่สุด แต่เราลืมตัวเองบ่อยที่สุด เราสนใจคนอื่น สนใจในสิ่งอื่นตลอดเวลา ไม่ได้สนใจตัวเองเลยทั้งๆที่รักตัวเองที่สุด พอเราไม่สนใจตัวเองจิตใจไม่มุ่งอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่มีความรู้สึกตัว เราก็ไม่สามารถเรียนรู้กายใจของตัวเองได้เลย ไม่สามารถเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองได้โดยแท้ โอกาสที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในกายในใจก็ไม่มี ปล่อยไม่ได้ก็ไม่พ้นทุกข์ เพราะกายกับใจนั้นคือทุกข์